สบายดีสบายดีมิสเตอร์วิเป็นจังได้ยินดีมีแห้งอยู่บ่ Happy Friday Happy <laughs> บ่แม่น Happy Wednesday เด้อเป็นจังได้มื้อนี้โอ้ยฝนตกไปเฮ็ดการอยู่บ่เมื่อใดสิ retire ฮะเมื่อใดสิ retire บ่ Soon. Let's go, man. We gotta go to Laos, man. <laughs> เห็นบ่ We gotta go to Laos soon, man. อู้มื้อนี้ฝนตกข้าวก็ตื่น man นอนห้าโมงเช้า Bye. Let's see you later. Call ไอ้น้อย Call Mister Wan. Judas Priest, come pick him up. อุ้ยว่าโทรหาไอ้น้อยเด้อโทรหาไอ้น้อยโทรหา Mister Wan. We, I'm gonna go pick them up. Judas Priest concert is coming up. Bye. มื้อนี้งามขนาดมื้อนี้ <laughs> ฝนตกหน่อยหนึ่งเอ่อคนก็มาหลายเนาะมื้อนี้แป๊บเขามาเช็ค number ฝนตกโอ้ไปหากินข้าวกันบ่เนี่ยมิสเตอร์วิไปไปหากินข้าวมิสเตอร์วิเออเอออ่าไปกินอ่าไปกินเฟอบ้านพาย <laughs> นะไปกินเฟอไปกินเฟอไปกินก๋วยเตี๋ยว <coughs> อ่าปาราปาราปะปัมปารัมปารัมปอมแปมปาลาปาลาปาจอมยังจื้อจะบ่เพลงนี่มากินข้าวเหนียวก็จำปลาแดก <laughs> ผมมันคนร่าเริงนะครับ ดื่มกาแฟแก้วครึ่ง น้ำขวดหนึ่ง แล้วก็ยงหึ่งเป๊กหนึ่ง เพิ่งตื่นมื่อนี้ตื่นสองโมงครึ่งโอ้นอนห้าทุ่มห้าทุ่มกับห้าโมงเช้าเนาะตื่นนะตื่นสองโมงเฮ้ยนี่เตือนว่าใส่เข็มขัดนะครับ เข็มขัด เข็มขัดโอ้ย เดี๋ยวอีหนูเดี๋ยวเอ้ยน่ะ เงียบไปเลย <laughs> เพลงน่ะก็คักเลยเนาะ เห็นฉันเงียบๆนะฉันฟาดเรียบนะครับ โอ้ย มื้อนี้ก็งามนะมื้อนี้เนาะเลิก มันนักฝนตก but it's okay it's okay อืม เห็นฉันเงียบๆฉันฟาดเรียบนะครับ โอ้คักเว้ยเพลงนี้ สนุกดีว่ะครับ อีปีอีปีนะ <laughs> สนุกดีสนุกดี ชีวิต ชีวิตถ้าอยากให้สนุกก็ทำสนุก ไม่ไปกวนใครก็ ดีแล้วนะครับ เราอยู่เราเขาอยู่เขา ไม่ต้องสนกัน <laughs> โอเค bye guys มาเด้อมาเด้อมาเด้อมากินน้ำกันเด้อ กินรถไปกินไปพร้อม ครับ แซ่บกับบ่แซ่บเท่าป่นป่นกบดอก <laughs> มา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 กินกัน กินอาหารต้องเคี้ยวให้ละเอียด <coughs> มันยุมายะเนาะพระเจ้าเนาะ มันยุมายะอืม อืม อืม เฮีย อืม ข้ามทางรถไฟ มาเด้อมิลามาเด้อมาเด้อกีตาร์อยู่เมืองลาวขี่รถกินไปนำเมื่อเราจึงกลับบ้านว่าสันเด <laughs> ฝนก็ตกมาเลยอืมหมดแล้วหมดแล้วมีลาหมดแล้วกีตาร์หมดแล้วหมดแล้วอืมอืมเต็มปากเลยอืมอร่อยแซ่บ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 อืมมันฝรั่งอืมน้ำน้ำด็อกเตอร์เพปเปอร์แค่ดูดจอด <coughs> อืมโอ้เย็นเอ้ยเย็นชิบ <coughs> โอ้ excuse me เฮ้ยขอโทษขออภัยอืม น้ำนี่มันมีนะแก๊สหลายนะ โอเคครับ วันนี้ พามาแค่นี้ก่อน อ่า วัน อาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้าเนาะ พาไปร้าน อาหารอะไรนะไป <coughs> นั่งกินเนาะ โอเคเพื่อนๆ สวัสดีนะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตาม และให้กำลังใจ เราเพื่อนกันยาวเลยนะครับ Peace เนี่ยบ่ได้ยังเหลือตัวนี้ไปเลยฮะกินน้ำรถ กินน้ำรถกันสิหมดละ <laughs> กลับบ้านแล้วปะเนี่ย เอ้อ แดดหาก็สิออกมาโอ้เด้อ แดดก็สิออกมาเนาะอืม ฝนตกแดด <coughs> ฝนตกแดดเอาแดดไปขายเพิ่นว่า โอ้นี่เด้ใกล้สิแล้วล่ะ อืม แล้วก็ปล่อยน้ำใส่แล้วก็มาอาบน้ำเนาะ อาบน้ำมา เอฟ ซี ดู <laughs> โอเค โอ้งามหลายงามหลายมานี่